คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
นิยายเสียงเรื่องไม้ไม่อยากเป็นพี่ Want to be your papa ไม้ที่สิบสองไม่ใช่เดทสักหน่อย วันนี้เอาอะไรดีลูก เสียงแม่ค้าร้านขายไก่เอ่ยทักทายพวกเรา เมื่อเดินมาหยุดยืนอยู่ที่หน้าร้าน ไอ้ตัวเล็กก็ส่งยิ้มตาปิดไปให้ ก่อนจะชี้นิ้วไปที่ชิ้นส่วนไก่ ที่ผมก็ไม่แน่ใจนักว่ามันเรียกว่าอะไร แต่ที่เห็นก็คือมันมีน่องติดอยู่ด้วย เอาสะโพกติดน่องสองโลครับ อ๋อเขาเรียกแบบนั้นเหรอ คนถูกถามพยักหน้ารับ ก็จะเริ่มสั่งของที่ต้องการกับแม่ค้าต่อ ผมเลยใช้เวลานี้ยืนพิจารณาชิ้นส่วนแต่ละอย่างของไก่ ที่วางเรียงรายกันอยู่ด้วยความรู้สึกสยดสยองเล็กน้อย เมื่อเผลอคิดไปถึงการฆ่าศพหั่นไก่ผู้โชคร้าย เริ่มจากซี่โครงที่ถูกเลาะจนแทบไม่เหลือเนื้อหนัง จะมีก็แค่ส่วนหัวกับคอยาวที่ยังครบถ้วนสมบูรณ์ ถ้าไปมองตรงหลอดลมที่ถูกปาดอะนะ ขยับถัดไปมีไส้ไก่จำนวนมาก วางขดกันอยู่เป็นกองข้างๆกัน เป็นพวงเครื่องในทั้งกึ๋นและตับ ที่เห็นแล้วนึกอยากจะกินตับไก่ร้านหน้ามหาลัยเลยว่ะ ตอนนี้พวกเรามาอยู่ที่ตลาดบางกะปิ เพื่อซื้อกับข้าวให้แม่ของเด็กดิส หลังจากที่ผมไลน์ไปชวนน้องออกมหาลัยกินด้วยกันวันนี้ แล้วได้คำตอบว่าเจ้าตัวจะต้องมาซื้อกับข้าวที่ตลาดนี้ให้กับแม่ ผมที่ตั้งใจจะไปหาเจ้าตัวอยู่แล้ว ก็เลยถือโอกาสเป็นคนขับรถพามาเองซะเลย น้องมันจะได้ไม่ต้องลำบากขึ้นรถเมล์ นี่ไม่ได้คิดอยากจะมาออกเดทที่ตลาดเลยนะ จริงๆ แค่เป็นห่วงว่าเจ้าเด็กจะต้องถือของหนักเฉยๆ เสร็จแล้วครับพี่ไม้ อืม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 ไหนไหนมาให้กูช่วยถือสิ ละสายตาจากกองไก่ผู้โชคร้าย มามองคนที่ยืนอยู่ข้างๆกัน ก่อนยื่นมือไปรับถุงไก่สองใบ ที่แม่ค้ากำลังยื่นส่งมาให้อยู่ พี่ไม้หนักไหม ไม่หนัก ต่อไปซื้ออะไรอีก ถามคนตัวเล็กที่กำลังรับเงินทอนจากแม่ค้า เจ้าตัวเลยก้มมองกระดาษในมือ ว่ายังมีอะไรที่ต้องซื้ออีก เพราะก่อนหน้านี้เราแวะซื้อเครื่องเทศกันไปแล้ว ผมไม่รู้ว่าแม่ของน้องให้ซื้ออะไรบ้าง แต่เอาจริงๆนะ ถ้าไอ้ตัวเล็กมันบอกผม ก็ใช่ว่าผมจะรู้จักทุกอย่างหรอก เกิดมาเคยเดินตลาดสดที่ไหนกัน นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยที่อยากจะบอก เหลือกับผักกับผลไม้ครับ อืมอืม พยักหน้าตอบรับคำพูดของน้อง ก็จะพากันเดินออกไปทางที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางออกของตลาด เพราะด้านหน้าที่เห็นเป็นถนนใหญ่ที่รถวิ่งไปมา ถนนนี้น่าจะเป็นถนนที่พวกเราเพิ่งขับผ่านเมื่อกี้ ถนนเสรีไทย ที่วิ่งตรงไปทางลาดพร้าว ไปไหนอะ ไปซื้อผลไม้กับผักหน้าตลาดครับ มีด้วยเหรอ มีเยอะเลย เจ้าเด็กเดินไปพูดไปด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ปากสวยวาดยิ้มตาเรียวเล็กแทบปิดเหมือนเช่นทุกครั้ง เจ้าตัวเดินไปมองแผงนั้นแผงนี้ไปทั่ว ท่าทางคล่องแคล่ว จนผมคิดว่าน้องคงเดินตลาดบ่อยแน่ๆ ต่างจากผมที่ต้องคอยเอียงซ้ายเอียงขวาหลบคน ของที่ถืออยู่ไม่ได้หนัก แต่โคตรพรุงพลัง เวลาเดินสวนกับคนที่ถือของมาเหมือนกัน ก็ต้องทำตัวรีบๆ เพื่อหลบทางให้ต่างฝ่ายต่างเดินผ่านกันไปได้ เราเดินออกมาจนถึงริมฟุตบาทข้างถนน สิ่งที่ผมเพิ่งเห็นทั้งๆที่ขับรถผ่านมาหลายครั้ง ก็คือร้านค้ามากมาย เรียงรายยาวไปตามทางเดิน แต่ส่วนมากจะเป็นร้านขายผลไม้ มีผักสดแซมอยู่บ้างเล็กน้อย ช่วงนี้เป็นฤดูหนาว ผลไม้ที่มีแทบทุกร้านคือสตรอเบอรี่ องุ่น และแอปเปิล แต่จะว่าไปแอปเปิลกับองุ่นนี่เห็นมีขายตลอดปีเลยนะ ผมยังคงเดินตามน้องไปเรื่อยๆ คนเดินนำหน้าเดี๋ยวเดินเดี๋ยวหยุด จนมีหลายครั้งที่ผมต้องเดินไปชนหลังน้อง คนโดนชนก็หันมาส่งยิ้มกว้างมาให้ แฮ่ขอโทษครับ ลืมเปิดไฟเบรก <laughs> อืมหัวเราะให้กับความน่ารักของคนตรงหน้า รู้สึกหมั่นเคี้ยว จนอยากจะยื่นหน้าไปจุ้มหัวเหม่งสักทีสองที แต่ก็กลัวน้องมันจะตกใจต่อยหน้าแหกเอา เรายังเดินต่อไปเรื่อยๆเจ้าตัวเล็กเลือกนั้นเลือกนี้ ตามกระดาษจดรายการของในมือ แวะอยู่สามสี่ร้าน ปากเล็กก็พูดจ้อคุยกับแม่ค้าพ่อค้า บางคนทักทายกันประหนึ่งว่ารู้จักกันมานาน แต่ร้านสุดท้ายนี่แปลกสุด ทักไอเด็กนิดคนเดียวยังไม่พอ นี่หันมาถามกูอีกคนว่า เฮ้ยไม่เจอกันนานเลยนะวันนี้เอาอะไรดี คนทักยิ้มกว้างเหมือนกับว่ารู้จักสนิทสนมกับผมมานาน ต่างจากผมที่ทำหน้างงอยู่ในดงสตรอเบอรี่ และดูฟรุ้งฟริ้ง เอ่อมากับน้องครับ ส่วนกูก็ต้องตอบกลับไปอย่างมึนๆ เพราะไม่ใช่ว่าไม่ได้เจอกันมานาน แต่ชาตินี้ทั้งชาติผมก็ยังไม่เคยเจอคุณมาก่อนเลยครับ แต่จะว่าไปคำตอบของผมก็เล่นเอาคิดถึงเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมาเลย ไม้ครับ ไม้ครับ ผมชื่อไม้ มากับลิงและมากับไก่ ลิงที่ยืนยิ้มตาปิดอยู่ข้างหน้า กับน้องไก่จ๋าที่อยู่ในถุงหิ้ว วันนี้องุ่นหวานนะ จะรับไปไหมองุ่นหวานเหรอ แล้วมาบอกกูทำไมล่ะเนี่ย สงสัยพ่อค้าอยากขายมาก พอคนขายพูดกับผมจบ ก็หันไปคุยกับไอ้ลูกลิงต่อ เนี่ย พี่เขาอ่ะนะมาทีไรก็ชอบซื้อองุ่นไปเยอะแยะเลย อ่าจริงเหรอครับ จะบ้าเหรอ ใครชอบซื้อองุ่น มาทักกันแบบนี้ อย่าบอกนะว่านี่ตามกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน เพราะชาตินี้กูก็ไม่ได้ชอบแดกองุ่นซะหน่อย รู้จักเหรอครับพี่ไม้ เดินออกจากร้านหลังซื้อของเสร็จจนมาถึงรถ คนตัวเล็กก็หันมาเอ่ยถามกัน ตอนที่กำลังจะเก็บของในมือใส่ที่ท้ายรถ ไม่อะเกิดมายังไม่เคยเดินตลาดเลย อ่ะอ้าวแล้วทำไมเขาทักแบบนั้นน่ะ กูก็งงเหมือนกันนั่นแหละ ไม่งงธรรมดานะเรียกว่างงยิ่งกว่าไก่ตาแตกอีกทักทายเหมือนรู้จักกันดีทั้งๆที่กูคนนี้ก็ไม่เคยพบเคยเจอ นึกดูหน้าตาว่าอยู่บ้านข้างกันหรือเปล่าก็ไม่มีในความทรงจำ เอ๊ะหรือว่า อะไรเหรอครับ สงสัยจำผิดกับพี่ชายกูอะ สงสัยเพิ่งคิดขึ้นมาได้ว่าพี่ชายนายแพทย์ของผมนั้นชอบการเดินตลาดมาก ชอบทำกับข้าวและรักการทำงานบ้าน ซึ่งต่างจากผมโดยสิ้นเชิง บางทีที่พ่อค้าคนนั้นทักอาจจะเป็นไอ้ตัวขาวหน้าตาเหมือนกับผมก็ได้ หน้าเหมือนกันเหรอครับ อืมเหมือนกันมากแต่มันขาวกูดำ หยิบเอาโทรศัพท์มือถือในกระเป๋ากางเกงมาเปิดรูปไอ้พี่หมอให้น้องมันดูเพื่อเป็นการยืนยันพอเจ้าตัวเล็กได้เห็นก็เบิกตาเล็กกว้างขึ้น มองหน้าผมสลับกับคนในรูปอยู่สามสี่รอบ เหมือนกับแฝดเลย อืมมีแต่คนบอกแบบนั้นต่างกันแค่สีผิวเนี่ยแหละ พี่เขาดูขาวมากเลยนะครับ ขาวออร่าแบบที่สาวเห็นยังเหลียวหลัง เหมือนมันเอาความขาวกูไปหมดอะ คิดถึงข้อนี้แล้วเจ็บจี๊ดหัวใจทุกที ไม่รู้ว่าตอนแม่ท้องมันแม่กินโอโม่หรือบลิสเข้าไปหรือเปล่าถึงได้ขาวผ่องเป็นยองใยขนาดนั้น ส่วนตอนท้องกูเนี่ยสงสัยผงซักฟอกแพงแม่เลยต้องเปลี่ยนมากินถ่านทุกวันแน่ๆ กูถึงได้ดำแบบเนี้ยใช่ไหมครับแม่ พี่เขาคงมีแฟนเยอะเลยสิครับ ยังไม่เคยได้ยินว่ามันมีแฟนนะแต่รู้ว่ามีคนชอบเยอะมากตั้งแต่เรียนทำไมอ่ะมึงชอบมันเหรอจ้องหน้าเจ้าเด็กเพื่อรอเอาคำตอบคนโดนถามก็ส่ายหัวไปมาจนเส้นผมสีดำเส้นเล็กกระจาย ไม่ครับดิไม่ได้ชอบนึกว่าจะชอบแบบไอ้พี่หมอซะอีก วางมือบนหัวทุยแล้วขยี้เบาๆในตอนที่พูดอย่างที่คิดออกไปคนโดนเล่นผมก็ไม่ได้เบี่ยงหลบ ทำแค่ก้มหน้ามองพื้นบ่นพึมพำอยู่คนเดียว <laughs> ดิชอบแบบนี้มากกว่า เหรอ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ คำพูดที่ได้ยินเบาๆแบบนั้นสร้างความเผาร้อนให้หน้าผมอย่างรวดเร็ว มือเล็กที่กระตุกชายเสื้อของผมอยู่ในตอนนี้คงเป็นตัวยืนยันถึงสิ่งที่ผมได้ยินเป็นอย่างดี แต่เพราะยังไม่อยากเข้าข้างตัวเอง ผมเลยแกล้งถามเหมือนไม่ได้ยินอะไรเลย คนโดนถามเงยหน้าขึ้นมายิ้มแป้นให้กัน ก่อนเจ้าตัวจะตอบกลับตะกุกตะกักเหมือนแผ่นดิสเป็นรอย เอ่อดิส ดิสบอกว่าอย่าบอกว่ากลับบ้านดีกว่า อืมปะ พยักหน้ารับคำอย่างไม่คิดจะเร่งเร้าเพราะคิดว่าเมื่อไรที่น้องพร้อมก็คงจะกล้าพูดออกมาเอง เพราะนี่ไม่ใช่เพียงครั้งแรกที่เจ้าตัวจะเปลี่ยนเรื่องกับคำถามของผม ครั้งก่อนเมื่อวันที่เราอยู่บนรถตอนเดินทางกลับบ้านด้วยกัน ผมบอกความรู้สึกกับสิ่งที่ผมให้เจ้าตัวได้ฟังแล้ว แต่น้องก็เลือกที่จะเปลี่ยนเรื่องพูดไปเรื่องอื่น ไปถามเกี่ยวกับรุ่นน้องอีกคน ถ้ายังเสแสร้งไม่รู้ว่าการกระทำทั้งหมดของผมคือการจีบเจ้าตัว กูตามจีบน้องอืมชื่ออะไรนะไอไอเออช่างแม่งช่างแม่งเหอะกูในหน้าตามจีบ ถ้ามีคนบอกว่ากูตามจีบมึงยังจะน่าเชื่อมากกว่า ดิสจะรู้กับพี่ไม้เหรอ แล้วไปตามจีบดิสตอนไหนมั่วแล้ว อ้าวดิส ที่ผ่านมามึงไม่รู้ตัวเลยเหรอว่ากูตามจีบมึงอยู่ทุกวันน่ะ ไม่พูดเรื่องนี้แล้ว คิดให้ได้เถอะว่าไปตามขอเบอร์ใครเอาไว้บ้างอ่ะ เจ้าตัวทำแค่เปลี่ยนเรื่องพูดไม่ไปแบบดื้อๆทั้งที่หน้าขาวทั้งหน้าแดงลามไปยันหู ผมได้เห็นแบบนั้นก็นึกสงสาร กลัวว่าน้องเขินมากกว่านี้แล้วผิวหน้าบางๆของน้องจะไม่เอา เลยยอมตามน้ำทำเป็นคิดถึงเรื่องที่อีกคนเอ่ยถามออกมาแบบนั้น ทั้งที่จริงๆแล้วผมนึกขึ้นได้ว่าตั้งแต่ที่น้องบอกว่าที่ลานจอดรถคณะ จากสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ผมคิดว่าผมคงต้องใช้ความอดทนในการรอคอย รอให้ลูกลีของผมกล้าที่จะปีนต้นไม้ต้นนี้ เฮ้ย เขินว่ะหน้าตาก็หล่อคำพูดก็ยังหล่อบาดใจซะอีก ชมตัวเองนะเนี่ยกลัวไม่มีคนชม พี่ไม้อยู่ทานข้าวด้วยกันก่อนไหมครับ เสียงเล็กเอ่ยถามในตอนที่รถของผมจอดอยู่หน้าบ้านของน้อง คนที่นั่งอยู่ข้างกันก็หันมาส่งยิ้มตาปิดหลังจากพูดจบ แต่ผมก็คิดว่าการไปกินข้าวบ้านน้อง โดยที่ไม่ได้บอกกล่าวเอาไว้ มันจะเป็นเรื่องที่ดูจะเสียมารยาทไม่ใช่น้อย เลยตอบปฏิเสธเจ้าตัวกลับไป อย่าเลยกูเกรงใจ คนชวนอมลมจนแก้มพอง ไม่ได้ฟังคำตอบของผม หน้าเล็กขมวดมุ่น เหมือนไม่พอใจในคำตอบเท่าไหร่นัก ผมที่ปฏิเสธน้องไป ก็เริ่มรู้สึกว่าทำผิด พอน้องพูดขึ้นมาอีกครั้ง ไม่ต้องเกรงใจหรอก แม่บอกว่าให้ชวนพี่ด้วยถ้าพี่ไม่ติดธุระอะไร ผมเลยตอบตกลง ถ้าอย่างนั้นก็ฝากท้องสักมื้อก็แล้วกัน ได้ครับ เดี๋ยวดิสลงไปเปิดประตูบ้านให้ และคนหน้ามุ้ยเมื่อกี้ก็ยิ้มกว้างออกมาได้อีกครั้ง พร้อมกับรีบลงไปเปิดประตูรั้วบ้าน ให้ผมเอารถเข้าไปจอด บ้านของลูกลิง เป็นบ้านปูนสองชั้นคล้ายบ้านจัดสรรสมัยใหม่ แต่มีพื้นที่กว้าง ที่จอดสามารถจอดเรียงกันได้สองคัน แต่ถ้าจอดซ้อนคันก็จะจอดได้เพิ่มเป็นสี่คัน คือข้างหน้าสองข้างหลังสอง ยกเว้นรถบรรทุกนะ แบบนั้นน่ะจอดได้คันเดียว ผมเดินลงจากรถอ้อมไปทางด้านหลัง เพื่อหยิบเอาของที่ซื้อมา ช่วยกันถือของสดและผลไม้ และผักทั้งหมดเข้าไปในบ้าน ประตูหน้าบ้านเป็นกระจกบานเลื่อนอยู่มุมขวาของบ้าน ถ้าหากหันหน้าเข้า ลูกลิงที่มือเต็มทั้งสองข้าง เลยใช้มือที่สามซึ่งเป็นขาหลังเลื่อนแทน เออเอ้ยทำอะไรอ่ะ ท่าทางที่แสนหามที่ผมไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นจากน้อง เล่นเอาผมตกใจไม่น้อย แต่ดูเหมือนคนที่ทำจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติ เพราะเจ้าตัวตอบกลับมานิ่งๆ ถ้ายังทำสีหน้าใสซื่อกันอีก ก็มือมันเต็มนี่ครับ นี่มันไร้บริสุทธิ์ชัดๆ อยากจะทำลายความบริสุทธิ์ของเธอจริงๆ เข้าบ้านครับพี่ไม้ อืมๆ เดินตามเข้าไปในบ้าน ระบบเปิดปิดประตูด้วยขาหลังของน้องมาจนถึงในครัว จัดวางของทั้งหมดที่ซื้อมาบนโต๊ะกับข้าวตามที่น้องบอก จากนั้นเจ้าตัวเล็กก็เปิดหยิบขวดน้ำในตู้เย็นกับแก้วส่งมาให้ ดื่มน้ำครับ เดี๋ยวดิไปเรียกแม่ก่อน เจ้าของบ้านพูดมาแบบนี้ ผมเลยนั่งลงบนเก้าอี้ในครัว รอคนที่เดินออกจากห้องครัวไป พร้อมกับเสียงตะโกนเรียกแม่ แม่ครับ ดิกลับมาแล้ว พี่ไม้จะมาทานข้าวกับเราด้วยนะ จ้า เดี๋ยวแม่ลงไปจ้า เสียงนุ่มของแม่น้องตอบกลับบอกด้วยเสียงที่ดังพอให้ผมได้ยิน จากนั้นไม่นาน คนที่เดินออกไปเรียกแม่ก็เดินกลับเข้ามาหากัน เดี๋ยวแม่ลงมาครับ กับข้าวที่ซื้อมาทั้งหมดเป็นอาหารเย็น แต่เดี๋ยวข้าวเที่ยงดิจะทำข้าวผัดให้ทานดีไหมครับ อืม เอาสิ กูกินได้หมดแหละ แต่ว่าพี่ไม้ต้องมาสัญญาก่อนนะ คนพูดมาเดินอยู่ข้างๆกัน วางมือเล็กๆไว้บนไหล่ผมทั้งสองข้าง ก่อนจะหมุนตัวให้ผมหันไปหาตัวเองที่ยืนอยู่ สัญญาเรื่องอะไรล่ะ สัญญาว่าจะอยู่ทานข้าวเย็นด้วยกันวันนี้ มันจะ นั่นสิลูก วันเนี้ยต้องอยู่ทานข้าวเย็นด้วยกันนะ ไหนๆก็มาช่วยน้องซื้อของแล้ว ในขณะที่ผมกำลังจะตอบ เสียงของแม่น้องก็พูดแทรกขึ้นมาก่อน มันเป็นเสียงที่เหมือนกับเสียงตะโกนตอบกลับมาเมื่อกี้ไม่มีผิด ผมหันไปมองตามเสียงก่อนจะยกมือไหว้ท่าน แม่ของน้องเป็นผู้หญิงตัวเล็ก ดูจากลักษณะแล้ว เจ้าเด็กนิดคงได้ลักษณะมาจากแม่ ทั้งผิวขาวและใบหน้าเรียว ดวงตาเล็กกับปากบางสวย แม้กระทั่งท่าทางการเดินและการพูดก็ดูจะคล้ายคลึงกันมาก ยิ่งตอนที่ทั้งสองคนแม่ลูกวาดยิ้มบนใบหน้าส่งมาให้ผมพร้อมๆกัน ความเหมือนที่แตกต่างกันด้วยวัยยิ่งเด่นชัดขึ้นมา ว่าไงจ้าพี่ไม้ วันนี้อยู่ทานข้าวกับแม่ไหมลูก นะครับพี่ไม้ อยู่ทานข้าวเย็นด้วยกันก่อน ผมกำลังจะตายแล้วครับ หัวใจตอนนี้เต้นแรงเป็นบ้า แค่รอยยิ้มตาปิดหนึ่งคน ผมก็หัวใจเต้นแรงตึ๊บๆ นี่มาถึงสองยิ้ม ผมจะไม่ใจเหลวเลยเหรอครับ เออได้ครับ รบกวนด้วยนะครับ แม่ ไม่รู้จะแทนตัวท่านว่าอะไร แต่ไหนๆแม่น้องก็แทนตัวแม่มาก่อนแล้ว ผมเลยเรียกท่านว่าแม่ หัดเอาไว้เลยอนาคตตอนเป็นลูกเขยจะได้ชินปาก ดีใจจัง ขนาดนั้นเลย ขนาดนั้นแหละครับ ตอนถามก็ไม่คิดว่าน้องจะตอบ พอน้องตอบก็ไม่คิดว่าจะสามารถมีชีวิตอยู่ต่อได้แล้ว เพราะหัวใจตอนนี้ระเบิดตุ้มต้าไปตาม ขนาดนั้นแหละของน้องอ่ะ ขนาดนั้นที่ใหญ่กว่าตู้เย็นอ่ะ บ่ายสามสามสิบห้านาที ผมมานั่งเล่นอยู่หน้าทีวีกับน้องและแม่ หลังจากกินข้าวเที่ยง ที่เป็นข้าวผัดทะเลไข่เค็มฝีมือน้องเสร็จ เมนูนี้นี่ผมเพิ่งเคยกิน และคิดว่ามันอร่อยมากจนต้องถามสูตร ตั้งใจจะเอาไปให้ป้าสี แม่ครัวที่บ้านทำให้พ่อกับแม่กินบ้าง ข้าวผัดนี่ทำยากไหมดิส ไม่ยากหรอกครับ ก็แค่ข้าวผัดธรรมดาที่ใส่ไข่เค็มลงไป คนทำตอบกลับมาแบบนั้น ผมเองก็ทำแค่พยักหน้ารับ แล้วก็จดจำที่น้องพูดเอาไว้ แค่เอาไข่เค็มใส่เพิ่มเข้าไปในข้าวผัด ต้องบอกป้าสีแบบนี้สินะ เมนูนี้พี่เทปเป็นคนแนะนำ บอกว่าพี่วิวเพื่อนสนิทแกชอบทานมาก ใช่เลยจ้า พี่เทปสอนที่ทำด้วย สองแม่ลูกเริ่มเล่าที่ไปที่มาของข้าวผัดไข่เค็ม เริ่มแรกมา ตั้งแต่ที่พี่ชายที่ชื่อพี่เทปขอแม่ให้ลองทำให้กิน เนื่องจากเห็นเพื่อนสนิทที่ชื่อว่าวิวชอบกินมาก กินบ่อยจนคนเป็นเพื่อนชักอยากจะลองกิน พี่เทปกับพี่วิวนี่เรียนมหาลัยเดียวกันกับเราสองคนด้วยนะ เหรอเหรอครับ แล้วเรียนคณะอะไรเหรอครับ ถามกลับไปเพราะไม่อยากให้เสียมารยาท ทั้งๆที่ไม่ได้อยากจะรู้เรื่องไอ้พี่คนที่ชื่อว่าวิวมากเท่าไหร่หรอก ถ้าเรื่องของพี่เทปที่พี่เมียในอนาคตที่ยังพอฟังได้ ฟังไว้เป็นประโยชน์ในการเข้าหาเพื่อสู่ขอน้องชาย พี่เทปเรียนนิเทศ ส่วนพี่วิวเรียนคณะเราเนี่ยแหละครับ ภาคเราด้วย พี่ไม้น่าจะทันนะครับ จริงดิ จบรุ่นไหนอะ พอบอกภาคเดียวกัน จากที่ไม่สนใจผมก็สนใจขึ้นมา ส่วนเรื่องพี่เทปเอาไว้ก่อน รู้แค่ว่าเรียนนิเทศก็พอ ไอเรามันเด็กวิศวะจะให้ไปถามเกี่ยวกับเด็กนิเทศก็คิดไม่ออก น่าจะแก่กว่าพี่ไม้สามปี สามปี ก็รุ่นไอพี่โขง เออเอ้ย ปู่รหัสไอเฟมาดิ ใช่แน่ต้องใช่แน่ๆ ปีนั้นมีพี่วิวคนเดียว พี่วิวขาโหดในตำนาน ต่อยกับคนร้ายช่วยเดือนมหาลัยสุดท้ายก็ได้กัน เท่มาก ไม้ไอดอล แฟนพี่วิวก็เป็นพี่ของพี่อลิสกับพี่อลินนั่นแหละครับ และก็เป็นเพื่อนสนิทพี่เทปด้วย ฟังดูวนไปวนมาเป็นวงกลมเลยนะ ยกมือเกาหัวแกรกๆ กับคำบอกเล่าของน้องที่แอบงงหน่อยๆ มันดูพัวพันกันไปหมด คนนั้นรู้จักคนนี้ที คนนี้ก็เป็นเพื่อนคนโน้น <laughs> ผมออนจากกันไม่ได้เลย เหมือนพวกพี่ไม่มีคนคบอ่ะ แผ่นดิสไปว่าพี่เขาทำไมอ่ะลูก แม่ที่หันไปสนใจทีวี ถึงกลับต้องหันมาดูลูกชายตัวเล็ก ที่หัวเราะออกมาเสียงดังลั่น เมื่อพูดถึงพี่ชายกับผองเพื่อน คงเหมือนกับผมนี่แหละ ที่ move on จากน้องไม่ได้เลย ถ้าจะให้ move on จากเธอ ฉันคงเบลอไปทั้งชีวิต เนี่ย คิดได้ยังไงคมสุดๆ เอ้แม่ไปดีกว่า แม่ไปเตรียมทำกับข้าวแล้ว หลังจากพูดคุยกันอีกสักพัก แม่ก็ลุกขึ้นจากโซฟาพร้อมกับบอกว่าจะกลับเข้าไปในครัวไปทำอาหาร เดี๋ยวดิไปช่วยนะครับ ไม่เป็นไรอยู่คุยกับพี่ก็ได้ ไม่เป็นไรครับแม่ ดิไปช่วยแม่เถอะ ตอบกลับไปด้วยความเกรงใจ กับข้าวตั้งหลายอย่างจะให้แม่ทำคนเดียวคงไม่ดี จากที่ฟังน้องเล่ามาเหมือนกับว่า วันนี้แม่จะทำกับข้าวทั้งสี่อย่าง ถึงแม้ว่าผมจะไม่รู้ว่ามันทำยากหรือง่าย แต่ผมคิดว่าทำคนเดียวยังไงก็เหนื่อย จริงๆก็อยากจะอาสาขอเข้าไปช่วยก็กลัวว่าจะไปวุ่นวาย เลยคิดว่านั่งรออยู่คนเดียวตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแย่อะไร ดิดว่าพวกเราสามคนย้ายไปอยู่ในครัวด้วยกันเลยดีกว่า ดีไหมครับพี่ไม้ อืมดี พี่จะได้ช่วยแม่ทำกับข้าวด้วย ถ้าแม่จะไม่คิดว่าจะไปเกะกะนะครับ ไม่หรอกจ้า เฮ้ยพี่ไม้ พูดเพราะแบบนี้อีกแล้ว แม่ตอบกลับมาเพราะกับเสียงของคนตัวเล็กที่บ่นพึมพำอยู่ข้างๆกัน ผมได้ยินมาอย่างชัดเจนอย่างดี แต่ก็ต้องทำเป็นไม่สนใจ เพื่อรอให้แม่เดินกลับเข้าครัวไปก่อน จากนั้นก็ก้มหน้าไปใกล้อีกคน ที่นั่งทำหน้ายุ่งอยู่ ยกยิ้มบางๆส่งไปให้ ก่อนจะลองพูดบางอย่างที่ผมเริ่มเข้าใจ บางอย่างที่ในหลายครั้ง น้องชอบโวยวายเวลาผมพูดออกมา ทำไมครับ ไม่ชอบให้พี่พูดเพราะหรือไง อะไร ดิดไม่คุยด้วยแล้ว และใช่มันเป็นแบบนั้นจริงๆ น้องจะมากเวลาที่ผมพูดเพราะกับเจ้าตัว เขินทีไรโวยวายแบบนี้ทุกที สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ สามารถติชมได้ตรงใต้คอมเมนต์นะครับผมครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio